ฮะ
มึงบอกว่ามึงจะมาเช้ามาเก็บงานไง
นี่ไง
โอ้โห
งานเช้า
อืม
วันนี้ งานเช้ากับผมไหมล่ะ
ไม่เช้า
เอาทำไมอ่ะ
วันนี้ต้องตื่นใส่บาตร ซื้อของใส่บาตรไว้
ก็ใส่บาตรไงค่อยเลิกตอนพระจะบิน
อะ โอ้ โอ้
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรวะ แถบไอ้สัตว์
เออหมี
เอ้า ต้องกูแล้วสินะ
แอบเลย แอบตอนที่กูกูกูล้มแล้วกูคานไปหามึงแล้วมึงก็โดนแอบได้ปะ
ตะเกียงว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้เป็นเนิน
วอตุ้งเฉ อยู่ก่อน
โอ้โห
วอตุ้งเฉ เราเตรียมลุกเพื่อน
โอเคมีไม้แผ่นหนึ่ง
กูใจนิ่ง ใจเด็ดเดียว โอ้
เดดล็อก
อะ กูรู้อยู่เรานักซ่อม เอเชียอะไร
เอ้าไอ้นี่มันกรีดทำไมวะ ตรงนั้นวาง บ้านฟ้าวางเปล่าวะไอสัตว์มันเกิดจากโซนนี้แน่นอนเลย
ช่วยซ่อมแบบนี้ซ่อมแบบนี้ซ่อม
มันวางไม้รอบนอก
เออ
รอบนี้ครับเราเล่นรอบนี้ได้หน้าต่างตรงนี้วาง
เออไอ โดนกัดเดินได้ เออเดี๋ยวตายไปไหม นักซ่อม เฮ้ยเปิดทำนะไป
เดี๋ยวตีนแตกกันแน่นอนกูดูจากทรงแล้ว
ไม่เห็นเครื่องที่เราปั่นใช่ไหม แกเก็บเอง เก็บทอดแล้วกูจะได้หนีเป็นคนเดียว
วาง ตรงนี้มีกะแล้วโซนบ้านฟ้าก็ต้องมีถ้าตรงนี้มี
เฮ้ยวอตุ้มฉี
อะไรของแม่งวะต่อตุ้งฉี
เอาเฮียเอาไอออฟฟิศหนีคนละทางเลยเว้ย กูทิ้งตอนไหนกูไม่ได้ทิ้ง เอาละออฟฟิศกูอยู่ข้างๆมึงเลยเพื่อน
อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้ว
เฮ้ย
มึงล้ม
อู้
กูทัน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 เฮ้ยวิ่ง เฮ้ยกูอยากจะหัวโขกก้อนหินไอ้สัตว์ แม่ แล้ววิ่งหนีกูทำไมเนี่ย
ฮ่าฮ่าว้าย ว้าว กูมองไม่เห็น มึงตั้งที่ ไม่สามารถสังเกตได้
วางว่ะ
โอ้ shit
โอ้ยไอ้อาม ดิดเร็ว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ดิดเร็ว ไป รอพ่อมึงตัดริบ บิ้นเหรอ
You shit me You shit me What ฮ่าเข้าหมับกูเลย
พ่อช่วยคืนพ่อช่วยคืนพ่อช่วยคืน พ่อช่วยคืนแล้ว
ห้ามมัน มันเหยียบของตัวเองฮ่าฮ่า
ผมช่วยลูกผมคืนแล้วนะแต่ว่าผมช่วยคืน
เอาละออฟฟิศกูกำลังจะไปช่วย กูไม่ได้ทิ้งเพื่อนกูกำลังไป <laughs> ไปเลยเพื่อน อ้าว
อันนี้แอบอย่างเดียวเลยว่าลากผีใส่แม่งเลยลูกเพื่อนผม
ดูก่อนไอ้เหี้ยแม่งวางแถบ
มันวิ่งเลยมันวิ่งเลย
ปัญญาอ่อน
<laughs> มันวิ่งเลย
เอาละเพื่อน
มันลากผีใส่แม่ง
ไปไป
เนี่ยมันจะตายแล้วนั่นน่ะไอคนนั้นน่ะ
มึง มึงจะอยู่ตรงนี้จริงดิจะแบบว่าที่ที่อันตรายที่สุดกับที่ที่ปลอดภัยที่สุดใช่ไหม
ตรงนี้มีแถบอันหนึ่งใช่ไหมนี่ไง
พลังเนี่ยเราต้องเดินด้วยกันนะเว้ยเพื่อน ระวังนะไอ้เมาแถบยากชิบหาย
โอ้โหเย็ดแม่วางแถบแบบนี้ใครก็สอนมึงเนี่ย โอ้ไม่ทันด้วยครับอย่างนี้ ไม่ทันนะไม่อยากกดสปินเลย
ว่าแล้วมึงแขวนแต่หน้าเราเลย มาพักไป
กลางเองเหรอ
ข้างหน้ามึงเลยอ่ะ แถบข้างหน้ามึงเลยเออชี้
ที่มันวิ่งรอบหินเหนือมาไม่มีตาย
ไปนะออฟฟิศ เฮ้ย อ้าว รอดทำอะไรนะ
โอ้โหสัตว์เอ้ย แม่งไกลไปนิดเดียวครับ มันตายไอ้นั่นใช้ perk ล้มเอง ไอ้อาร์นี่ปั่นไฟ
มึงมีลูกเองเหรอไอ้รถ โอ้ไม่นะเพื่อนกู ไอ้ มึงมัน โอ้มึง มึงคิดจะติดแท็บกับกูกูก็ เอ้าไอ้เชี่ยกดไม้ไม้ไม่ลง มึงเรื่องของมึงละมึงจะเที่ยวไม้ก็เรื่องของมึง โอ้เชี่ย โอ้เชี่ย อ่ามันไล่กู เอาแล้วเอาแล้ว
กูต้อง save ลูกกูกูต้อง save ลูกกู รอพ่อแป๊บ
ว้าว
โอ้โหไม่ทันว่ะ คือมันล้มหน้าชิดกำแพงเกินอ่ะ หยุดหยุดหยุด
อะ
ถ้าจะล้มอะล้มโล่งๆอย่าไปล้มขอบขอบแบบอย่างเงี้ยมันส่องไฟฉายไม่ได้มันหันหน้าเข้ากำแพงแล้วพ่อส่องไฟฉายไม่ได้ มันล้มมันล้มโล่งๆ
โอ้โหมามาแล้วเหรอ กลับไปเครื่องเก่าวะ มาเลย
แต่พ่อลากไปให้ไป รอปั่นเลย
โอ้วางแท็บโอ้
ระวังมันเจอนะตายแล้วนะมึงเฟสสุดท้ายแล้วนะ
หลบหลีกแทรกซึม ไอ้เรามีแท็บนะ
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อปั่นเลยอยู่กับพ่อ
โอ้
กลับไปแล้วมั้งน่ะ
ว้าวมีแท็บอยู่ตรงนี้ไอ้
วิ่งไปยาวๆวิ่งไปยาวๆเลยวิ่งยาวๆวิ่งยาวๆอย่างเดียววิ่งยาวๆอย่างเดียว อย่าดึงไว้ให้วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆไปเออวิ่งยาวๆไป ไปอ่าวิ่งยาวๆไป แต่พ่อดึงไว้
ไปเสร็จเลยเลิศ
เปิดประตูเปิดประตูให้พ่อดิ เปิดประตูตรงเครื่องติดตรงนู้นนะอย่าเปิดตรงนี้นะเปิดตรงนี้ตายนะ
เลิศเปิด อยู่ใกล้ ไปแล้วป่ะ
ตรงนี้เปิดได้เหรอตรงนี้มันอยู่อ่ะ
ไม่ไม่ประตูนู้นน่ะ
เปิดยังประตูนู้นอ่ะ
เปิดเลยรถ
รอฮิวกันให้เสร็จ
มาตรงนี้รอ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  รอนั้นรถเปิด ไอ้ชิโร่
ไปเปิด
เปิดเปิดเปิด โอเค พอละกูไปนอนดีกว่า เหี้ย
ระเบิดประทุ